มีคนแอบร้องไห้ให้กับคุณเขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนนะคะ ขอพลังงานของคุณก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ อัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม แปดดาบพลังงานของคนธาตุลมสี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุลมคนธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ชอบการพึ่งพาใครชอบทำอะไรได้เองทำด้วยความสามารถของตัวเอง เป็นคนที่กดดันตัวเองพอสมควรนะคะ ติดความ perfect ก็ได้ ชอบอะไรที่สมบูรณ์แบบทำอะไรออกมาแล้ว จะต้องดีนะคะ ไม่ชอบอะไรที่แบบขาดตกบกพร่องสักเท่าไหร่ เป็นคนไม่ชอบพึ่งพาใคร ไม่ไว้ใจใคร ชอบทำอะไรตามลำพัง เป็นคนทำงานเก่ง อ่านใจคนอื่นเก่ง เป็นคนที่รับมือแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้เป็นอย่างดี อยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วก็เวลารักใครก็รักจริงด้วย พลังงานของคุณเวลาที่มีความสุขก็มีมากๆ เวลาที่เครียดก็เครียดสุดๆเลยเหมือนกัน เพราะว่าเป็นคนที่เต็มที่แล้วก็สุดโต่งมากๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่แอบร้องไห้ให้กับคุณนั้นเขาคือใครนะคะ ใครแอบร้องไห้ให้คุณอยู่ขอไพ่บอกที หนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำมาครบทั้งสี่ธาตุ แล้วก็เป็นพลังงานของคนรักคู่รักนะคะ บางคู่ก็เป็นแฟนกัน สถานะค่อนข้างชัดเจน บางคู่ก็อาจจะแต่งงานกันแล้วนะคะ ต่างคนต่างรักกัน ต่างคนต่างมีกันและกัน แคร์ความรู้สึกของกันมากๆ เขารักคุณ เขาแคร์คุณ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออก ไม่กล้าแสดงออก แต่คิดมากคิดเยอะตามมองตามส่อง แล้วก็อาจจะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจที่เฝ้ามองเฝ้าดูคุณอยู่เงียบๆ ไม่กล้าที่จะพูด ไม่กล้าที่จะถาม เป็นคนที่พูดน้อย เป็นคนที่ใจเย็นนะคะ แล้วก็หากว่ามีอะไร ถ้าหากว่าคุณมีอะไรที่อยากได้ความช่วยเหลือจากเขา เขาพร้อมที่จะ support คุณเสมอ แต่พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนว่าคุณจะเป็นคนที่เก่งกว่า คล่องตัวกว่า คล่องแคล่วกว่า กล้าตัดสินใจมากกว่า แล้วคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพึ่งพาใครบางที คุณอาจจะลืมที่จะถามเขาหรือว่าหันมามองเขาเพื่อถามความคิดเห็นของเขาก็ได้ ก็เลยเหมือนเขาไม่ค่อยกล้าที่จะเอ่ย ไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกอะไร หรือว่าอาจจะน้อยใจในบางเรื่องราว เกี่ยวกับการตัดสินใจของคุณที่คุณไม่ได้ปรึกษาเขา คุณไม่ได้พูดให้กับเขา หรือว่าเขาอาจจะไม่ทันได้รู้แล้วมารู้ทีหลังหลังจากที่คุณตัดสินใจทำอะไรไปแล้วก็ได้นะคะ หากว่าคุณคบคุณคุยกับใครแล้วพลังงานของคุณในตอนนี้เหมือนเป็นผู้นำมากกว่า แล้วเขาเป็นคนที่คอย support คอยสนับสนุนคุณ แต่คุณไม่อยากจะรบกวนเขา ไม่อยากจะเซ้าซี้เขาบางเรื่องราวตัดสินใจเอง คิดเองเครียดเอง ไม่อยากให้เขาเป็นกังวลนะคะ คือพลังงานคู่ของคุณนั่นเองนะคะ เขาแอบร้องไห้ให้กับคุณนะคะ ในบางเรื่องราวที่เขาอาจจะรู้สึกว่า เขาไม่ได้สำคัญมากพอสำหรับคุณที่คุณจะพูดคุยเปิดใจกับเขานั่นเองนะคะ ในความเป็นจริงคุณอาจจะคิดว่าคุณไม่อยากให้เขาเครียด ไม่อยากให้เขาเป็นกังวล คุณก็เลยไม่บอก แต่ว่าพอเขารู้ทีหลัง เขาก็เลยมีความน้อยใจนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า เรื่องที่เขาแอบน้อยใจหรือว่าเรื่องที่เขาแอบร้องไห้ให้กับคุณนั้นเป็นเรื่องอะไรนะคะ เรื่องราวที่ทำให้เขาแอบร้องไห้นะคะ เป็นเรื่องอะไร ความไม่เข้าใจ ความไม่ราบรื่นในความสัมพันธ์ ปัญหาประเด็นนะคะ เขาพร้อมจะไปกับคุณเสมอ เขาพร้อมที่จะ support คุณเสมอ ไม่ว่าเรื่องนั้นเขาจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตาม แต่ว่า บางเรื่องคุณก็ไม่ได้บอกกับเขานะคะ ทำให้เขาน้อยใจนั่นเองนะคะ เป็นพลังงานของความแตกต่างเนาะ ความที่ไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่ ไปด้วยกันแบบกระเพกกระเพก แต่ก็ไม่ได้พูดไม่ได้คุยอะไรกันนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินด้วยไหมนะคะ การลงมือทำการตัดสินใจการ take action นั่นเองนะคะ คุณอาจจะลุยเดี่ยว คุณอาจจะแก้ไขปัญหาตามลำพังนะคะ จนทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่ส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณแล้วนั่นเองนะคะ พลังงานของการต่อสู้การฝ่าฟันการลงมือทำ คิดเอง ตัดสินใจเอง ลงมือทำเอง ทุกข์เอง เหนื่อยเอง ไม่อยากให้คนรักเหนื่อย แต่คนรักมองว่า เขาไม่มีความสำคัญกับคุณมากพอที่คุณจะบอกหรือเล่าเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาฟังนั่นเองนะคะ ความอบอุ่น การมีกันและกัน การดูแลใส่ใจ take care ถามไถ่พูดคุยนะคะ ความอบอุ่นในความสัมพันธ์ การเป็น ครอบครัวนะคะ แล้วก็อีโก้ทิฐินะคะ คุณไม่บอกเขาก็ไม่ถามนั่นเองนะคะ ความไม่เข้าใจ ไม่ง้อนะคะ คนนึงไม่พูดคนนึงก็หันหลังให้เลยนั่นเองนะคะ หากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ ชอบตัดสินใจอะไรตามลำพัง ไม่อยากจะบอกให้คนรัก ไม่อยากให้เขาเป็นห่วงเป็นกังวล เลือกที่จะตัดสินใจเองแก้ไขปัญหาตามลำพัง คนรักของคุณนั่นเองนะคะ ที่แอบร้องไห้ให้กับคุณ เขารู้ทุกเรื่องราว แม้ว่าจะเป็นบางเรื่องราวที่คุณไม่ได้บอกเขาก็ตาม แอบมองแอบตามแอบส่องเขาคนนี้สืบเก่งเสาะเก่งมากๆนะคะ รู้ทุกอย่าง แต่ถ้าคุณไม่บอกเขาก็ไม่ถาม แอบน้อยใจตามลำพังนะคะ คุณทำอะไรเขาพร้อมจะ support แต่หากว่าคุณไม่บอกเขา เขาก็ยังคงพร้อมจะไปด้วยกันกับคุณอยู่ดี แม้ว่าคุณจะไม่เอ่ยนะคะ แต่เขาก็จะไม่เซ้าซี้ การตัดสินใจของคุณ การลุยเดี่ยวของคุณ การทำอะไรโดยที่ไม่ได้ปรึกษาเขา ไม่ได้บอกกับเขา อาจจะเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ ไม่อยากให้เขาเครียด ไม่อยากให้เขาเป็นกังวล ไม่อยากให้เขาทุกข์ใจร้อนใจ อะไรก็ตาม แต่สาเหตุนั้นทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีช่องว่างระหว่างกัน ทำให้เขาไม่เข้าใจคุณ ทำให้เขาคิดว่าเขาไม่สำคัญ ทำให้เขาคิดว่าคุณรักเขาไม่มากพอ เขาอยากจะไปไหนกับคุณ เขาอยากสู้ไปด้วยกันกับคุณในทุกๆเรื่องราว ทั้งสุขทั้งทุกข์ไปด้วยกันไม่ทอดทิ้งกัน แต่ก็เป็นคนที่มีอีโก้มีทิฐิในตัวเองเหมือนกัน คุณไม่บอกเขาก็ไม่ถาม แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึก เขารู้สึกทุกสิ่งทุกอย่าง แค่ไม่เอ่ยออกมา แค่ไม่ชวนทะเลาะเท่านั้นเองนะคะ